ครับผมนุกพีวันเชียงรายครับ
สวัสดีครับผมจงพิวันเชียงรายครับ
วันนี้เราสองคนก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของ Sony นะครับ เป็นรุ่น CDX รุ่น G1170U นะครับผมตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ในปี 2559 เลยนะครับ ในส่วนของ body ของตัวนี้ก็จะเป็นหน้ากากลายแบบ Kevlar ครับผม สามารถกลมกลืนกับ รถตัวในปีพศ 2516 เลยนะครับ นะครับผม ตัวนี้จะเป็นช่องเสียบ USB นะครับผม สามารถเปิดปุ๊บ เสียบปั๊บสามารถเล่นเพลงได้อย่างรวดเร็วนะครับผมไอตัวนี้สามารถ การหักได้ด้วยนะครับผม เป็นปุ่มตัวนี้นะครับเลื่อนปิดเปิดได้นะครับ ไอตัวนี้จะเป็นช่องเสียบของ ไอ AUX นะผมเพียงแต่เราลิงก์ต่อผ่านมือถือนะครับผม สามารถเล่นพวกไฟล์เพลงได้เลยนะครับ ในส่วนของปุ่มตัวนี้ก็เป็นปุ่ม Mega Bass นะครับผม เพียงแค่เราเสียบ USB เล่นเพลงเนี่ยสามารถปรับเสียงของเบสให้มันชัดเจนขึ้น โดยไร้ขีดจำกัดได้เลยนะครับ ในส่วนต่อไปก็เป็นปุ่มฟังก์ชันนะครับผม เพียงแค่เรากดแค่ครั้งเดียวก็สามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันของตัวเครื่องเล่นได้เลยนะครับ ตามความ ชอบของเรานะครับ
ครับสำหรับ Sony Xposed ตัวใหม่นะครับ จะเน้นสีขาวเป็นหลักนะครับ แล้วก็จะตัดด้วยสีแดงนะครับผม ซึ่งตัวใหม่นี้จะมีฟังก์ชันนะครับ จะเล่นไฟล์ WMA นะครับ ไฟล์ MP3 แล้วก็ Compact Disc ครับผม ตัวนี้นะครับมี Equalizer 5 band นะครับ และที่พิเศษขึ้นมาคือจะมี Pre-out 2 ชุด ซึ่งตัวทั่วไปนะครับจะมีแค่ชุดเดียวนะครับผม และตัวนี้นะครับมีระบบ Anti Shock นะครับกันสั่นสะเทือนนะครับผม และ FM นะครับ เวลาเราจูนนะครับ ตัวนี้จะมีระบบของ Super Tuner นะครับทำให้เราจูนได้เร็วขึ้นนะครับ ซึ่ง หน้าจอนะครับ จะให้ความคมชัดแบบ VA LCD ครับผม ซึ่งจะชัดกันแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบการอ่านแฟลชไดรฟ์นะครับ ว่าตัวไหนจะอ่านได้เร็วกว่ากันระหว่างทั่วไปกับของ Sony นะครับ ครับนี่หน้าตาของ Sony นะครับ อย่างที่บอกนะครับว่า Sony นะครับจะมี รูปร่างที่สวย แล้วก็ เวลาโชว์นะครับ ไฟโชว์จะแบบ เป็นสีที่สดดูแล้วสบายตานะครับ ในของทั่วไปนะครับ จะเป็นแบบ ดูแล้วมันรู้สึกเหมือนกับสีมันมาไม่ค่อยเต็มนะครับ มันจะ มาไม่เต็มอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองว่าความเร็วในการอ่านนี่จะเร็วแค่ไหนครับ ครับแล้วเรามาฟังเบสนะครับ ที่บอกว่ามีปุ่มเมกะเบสให้ปรับนะครับ มันจะมีปรับอยู่2ระดับนะครับนี่คือปิด อันนี้คือระดับ1นะครับ นี่ครับ จะได้เสียงเบสที่ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเราลองไปเปรียบเทียบกับตัวทั่วไปนะครับ
Okay, I tell her bring it back like she.
เราจะลองทดสอบกับตัวทั่วไปนะครับว่ามัน ต่างกันแค่ไหนนะครับ เรามาดูความเร็วกันเลยนะครับ นะครับเห็นไหมครับยังไม่อ่านเลยนะครับ นะครับ เราจะสังเกตเห็นได้เลยนะครับ ว่าอ่านช้าแล้วก็คุณภาพเสียงนะครับ มันจะแตกต่างจากโซนี่เลยนะครับนะครับ นี่ครับ แล้วมันจะไม่มีปุ่มให้เราปรับเป็นเสียงเบสต่างหากนะครับ เราต้องไปเซตค่าตั้งค่าคนเดียวนะครับ เป็นไงล่ะครับ ความแตกต่างของโซนี่กับตัวทั่วไปนะครับ ซึ่งโซนี่นะครับจะมีคุณภาพอย่างเห็นได้ชัดนะครับ <coughs> ทั้งหน้าจอนะครับ แล้วก็เวลาอ่านนะครับ จะรวดเร็วนะครับ หากท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่ P1 ทุกสาขานะครับ หรือจะติดต่อมาที่ทาง P1 เชียงรายนะครับ 0819235308 สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. Uh-huh, I'm worth it. Gimme, gimme, I'm worth it. Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. Uh-huh, I'm worth it. Gimme, gimme, I'm worth it.
Okay, I tell her bring it back like she loves some. Bring it, bring it back.